เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม My Hero Academia Ultra Impact กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีเทคนิคลับนะครับที่จะทำวิธีการปั้นพลังตันนะครับโดยที่ไม่ใช้พลังงานไม่ใช้เพชรและไม่ใช้ของนะครับหรือว่าใช้ของให้ได้น้อยที่สุดนะครับฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตันจริงหรือเปล่านะนี่โชว์ก่อนเลยนะครับตัวแรกนะครับที่ได้จากกิจกรรมนะครับนี่เลยเห็นไหมตันหมดแล้วนะครับนี่ดู ability board นะครับตันทุกอันนะครับนี่อันนี้ก็ตันนะครับ basic ก็ตันนะครับถึงขั้น 9 แล้วนะครับคืออัพตันจริงๆนะครับนี่เห็นไหมส่วนของเลเวลนะครับเลเวลก็ตันเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมเลเวล90นะครับเหลือแค่ advance ที่ผมยังไม่ได้ใส่ไปนะครับซึ่ง ก็คาดว่าตัวนี้เนี่ยผมก็จะอัพตันเหมือนกันเพื่อไว้ใช้ในการเล่นนู่นเล่นนี่ลงด่านลง PVP ด้วยนะครับเพราะว่าลองเล่นดูแล้วเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองมากๆนะสำหรับไอ้ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นนะครับมันจะอยู่ที่มันมีพวกลดความเร็วนะครับของศัตรูแล้วก็เพิ่มเกรด ultra นะคะแล้วก็มีติดสถานะพวก charming พวกอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ลดความเสียหายฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มพัด ultra นะครับเกรดของพันธมิตรนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่าเล่นนะครับค่อนข้างน่าเล่นเลยพอมาใส่ทีมผมที่เป็นทีม speed แล้วเนี่ยมันค่อนข้างโอเคแล้วมัน ulti ได้บ่อยขึ้นนะครับก็เลยลองเอามาปั้นดูแทนอีกานะครับแต่ว่าอีกาเนี่ยเราก็จะปั้นค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆเพราะมันเป็น UR มันใช้ของเยอะไงนะครับตัวนี้ก็เอาเวกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันดีกว่านะครับว่าทำยังไงสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะส่วนสำหรับใครที่รู้แล้วนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับนี่เรามาที่ gear shop เลยนะครับปึ๊บผมจะเน้นไปที่ตัวระดับ SR นะครับเพราะว่า UR เนี่ยมันอาจจะใช้ของเยอะกว่านิดนึงแล้วก็อาจจะไม่ได้มีของมากมายหรือว่าของไปซื้อเหมือนพวกตัว SR นะฮะสำหรับแบบบางคนลงพวกด่าน VE นะครับพวกไอ้ด่านที่ใช้3ทีมหรือพวก PVP ที่แบบว่ายังไม่มีตัวละครเยอะๆหรือตัว combo ทีมอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องการตัว SR อย่างที่ผมบอกไปว่ามีตัวไหนโหดบ้างอะไรบ้างนะครับก็ลองดูกันได้นะครับส่วนผมเนี่ยเดี๋ยวจะลองซื้อเป็นตัวนี้ละกันอุรารากะสายสีเหลืองนะครับอ่ะไอ้ไม่เอาดีกว่านี่ตัวนี้มันถูกสุดนะครับบาคุโกเนี่ยนะครับ500นะปึ๊บ แถมยังได้เพชรฟรีอีกด้วยนะครับผมจะบอกให้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนี่แล้วก็ซื้อไอ้ลูกแก้วนี้มานะครับปึ๊บอ่ะแล้วลองมาดูที่ตัวละครที่เราซื้อมานะครับนี่บาคุโกแดงนะครับปึ๊บคลิกเข้ามาเลยเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันได้ฟรียังไงนะครับก็คือเนี่ยครับเรากด ability ฟรีนะครับเห็นไหมอยู่ชั้นที่1นะปกติเนี่ยเวลาเราเลื่อนขั้น ability ใช่ไหมเราต้องมีของนะครับแล้วก็กดทำการ unlock นู่น unlock นี่ใช่ไหมครับแต่พอเราซื้อลูกแก้วมานะครับเมื่อกี้นี้เนี่ยปึ๊บนี่เราสามารถใช้ได้นะครับกดเลยนะผมกดเลยนะปึ๊บดูนะครับมันจะไปถึงขั้นไหนนะครับถึงขั้น4เลยนะครับเห็นไหมนี่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ้าเราจะเอาถึงขั้น9นะครับเราก็ต้องซื้อเพิ่มอีก1ลูกแก้วนะครับที่มันมีขั้น4ถึงขั้น9นะครับเพื่ออัพตันเลยนะฮะ เนี่ยครับเห็นไหมได้เพชรฟรีอีก40นะครับสำหรับใครที่แบบว่าขาดเพชรนิดๆหน่อยๆจะเอาไปสุ่มอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อที่อยากได้ตัวละครเนี่ยก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับนี่ต่อไปก็เป็นขั้น5ถึงขั้น9นะครับส่วนไอ unlock อันนี้เนี่ยที่ใช้พวกเศษตัวละครเป็นหลักเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะอย่างที่ผมบอกใน Gear Shop เมื่อกี้นี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางลัดนะครับที่แบบว่าถ้าเราไม่มีพวกตัว UR โหดๆนะครับก็เอาตัว SR ไปปั้นได้เนี่ยเพราะถ้าสังเกตดูนะครับทีมเนี่ยผมลองใส่เล่นๆดูนะพลังก็พอๆนะครับพอๆพวกตัว UR อยู่นะครับถ้าอัพตันนะพลังก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับถ้าอัพตันอันนี้ผมก็ยังเหลืออีกหน่อยนึงอัพมาแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 53,000 54,000นะครับสำหรับตันสำหรับตัว ssr ตัวนี้นะฮะกลับมาที่ Gear Shop นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการซื้อนะครับเนี่ยเราคลิกดูนะ ปึ๊บเขาจะมีบอกเห็นไหม ตั้งแต่ panel ที่5นะครับถึง9นะครับอันนี้ก็คือจะอัพตันเลยนะครับแล้วก็ส่วนใครที่จะอัพไอ้พวก skill up level up rebreak อะไรพวกนี้นะครับ limit break นะครับก็ซื้อเป็นพวกชิ้นส่วนตรงนี้ได้นะครับเห็นไหม10 ชิ้นก็อยู่ที่150 เหรียญนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับในการอัพตัวละคร อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีทางเลือกนะครับที่สำหรับคนที่ดวงไม่ดีคนงบน้อยหรือว่าหาสายตัวละคร combo เนี่ยในพวกตัวนี้เนี่ยซื้อได้หมดเลยนะเห็นไหมอุรารากะสีเหลืองนะครับคิริชิมะนะครับสีเหลืองอะไรพวกนี้เนี่ยคือค่อนข้างจะโหดทุกตัวนะเป็นระดับ SR ที่ปั้นได้และติด top 10 นะฮะเนี่ยสามารถเข้ามาซื้อได้หมดเลยนะครับในการอัพตัวละครนะส่วนไอกิจกรรมที่มาใหม่นะครับนี่ผมจะบอกเทคนิคลับนิดนึงนะครับในการเล่นกิจกรรมนี้นะครับทำยังไงให้ประหยัดพลังงานประหยัดตั๋วมากที่สุดและได้ของให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับเนี่ยพอเราลงอีเวนต์ใช่ไหมครับมันก็จะได้พวกการ์ดที่ไว้ใช้สำหรับลงดันบอสใช่ไหมเพื่อที่จะเอาตั๋วเนี่ยไปทำการสุ่มนะครับซึ่งถ้าเรามีพวกตัวพวกนี้นะครับเนี่ยอย่างไอตัว SR ตัวนี้เนี่ยก็จะบวก 10% ตัว UR บวก 20% แล้วก็พวกการ์ดพวกนี้นะครับก็จะบวกอีก 2% 3% 5% นะครับถ้าใส่ตัวพวกนี้ในทีมเข้าไปเนี่ยมันก็จะบวกรางวัลที่ได้อีกแล้วพอได้รางวัลมาใช่ไหมครับก็แนะนำนะครับให้ลง ระดับบอส BP 100,000นะครับมันก็จะได้ตั๋วเนี่ยค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแล้วพอได้ตั๋วมาปุ๊บเข้ามาในที่สุ่มลอตเตอรี่นะครับที่สุ่มลอตเตอรี่เนี่ยเห็นไหมผมสุ่มถึงขั้น13แล้วนะครับโดยที่ ใช้พลังงานไปแค่นิดเดียวเองนะครับไม่เยอะเลยนะสำหรับการลงให้คุ้มนะครับก็คือเนี่ยครับเรากดสุ่มสุ่มสุ่มไปเรื่อยๆนะครับเราก็ดูอย่างสมมุติขั้น13เนี่ยไม่ค่อยมีของอะไรน่าใช้ใช่ไหมผมก็จะเอาแค่เศษตัวละครอย่างเดียวนะครับแล้วก็ทำการสุ่ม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 ไปเลยนะครับพอได้เศษตัวละครครบใช่ไหมปุ๊บเราก็กด reset ตรงนี้ครับปุ๊บเนี่ยมันก็จะเขียนว่า switch to the next line up นะครับก็คือไปขั้นต่อไปเลยนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งสุ่มไอ้พวกนี้นะครับเพราะมันจะเสียพลังงานฟรีอย่างไอ้พวกนี้เนี่ยเราลงดันลงอะไรเอาก็ได้นะเห็นไหมเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันต้องสุ่มถึง 16 ชิ้นเลยนะ8ชิ้น 24 ชิ้นนะครับมันเสียเวลาอย่างสมมุติเราดวงดีเนี่ยสุ่มได้เศษตัวละครตั้งแต่ขั้นแรกและไอ้พวกนี้เนี่ยเราไม่อยากได้นะครับถ้ามานั่งสุ่มอีก 30-40 ทีเนี่ยก็เสียพลังงานไปเป็นพันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรากด reset ได้เลยนะครับปุ๊บนี่ มันก็จะไปเนี่ยขั้น 14 แล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยครับอย่างชั้น2เนี่ยมันก็จะมีพวกการ์ดนะครับเศษตัวละครชั้นแรกเนี่ยก็จะมีตัวละครมีที่อัพนะครับเนี่ยที่ผมบอกว่ามันอัพได้ถึงพวกขั้น 5 ถึงขั้น 9 อะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยผมก็จะเน้นพวกเพชรพวกเหรียญ star พวกเศษตัวละครแล้วก็พวกนะครับ power speed อะไรพวกนี้ที่ไว้ใช้อัพตัวละครหลักๆของเราได้นะครับแล้วก็จะกดข้าม reset ไปเลยนะครับผมจะไม่มานั่งเสียเวลานะครับเนี่ยเอาพวกของพวกนี้ไว้อัพอย่างเดียวส่วนไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะข้ามเลยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยช่วยประหยัดสิ่งของนะครับสำหรับสายฟรีหรือคนงบน้อยเนี่ยได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับหรือว่าใครพลังงานเหลือจัดนะครับอยากเอาของไว้อัพตัวละครไว้นู่นไว้นี่เอาเงินเก็บไว้ก็ได้นะครับก็ไม่ผิดนะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันใช้ได้ทั้ง2แบบ2วิธีเลยนะครับหลักๆก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ